สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนเช่นเคยนะคะ ทุกเช้าวันเสาร์กับโปรแกรมดีๆที่เราสองคนมีมาฝากคุณผู้ชมนะคะ วันนี้จะพาไปไหนกันดีคะปี
เราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่เกาะลัดอีแท่นนะครับซึ่งเป็นชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรอยู่ที่อำเภอสัมพรานจังหวัดนครปฐมครับแต่ก่อนที่เราจะไปเที่ยวกันเราพาท่านผู้ชมมาที่วัดทรงขนองนะครับซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่อายุถึงสามร้อยเจ็ดปีด้วยกันครับ
ถ้าอย่างนั้นนะคะ ตอนนี้เราเข้าไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันก่อนดีกว่าค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะ ที่วัดทรงขนอง มีหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ก็คือ หลวงพ่อโป๋หลุย หลวงพ่อซือหู หลวงพ่อนพมณี การทรงเจ้ามีอยู่ทั่วไปบริเวณลุ่มน้ำนี้ ซึ่งเทพเจ้าแต่ละองค์จะมีศาลเจ้าตั้งอยู่ทั้งสองฝั่งของแม่น้ำท่าจีน เมื่อถึงงานประจำปีของศาลเจ้าแต่ละแห่ง เทพเจ้าแต่ละองค์จะมาเข้าร่วมงาน แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์กันอย่างคึกคะนอง จึงเป็นที่มาของชื่อทรงคะนอง
คุณเอกหรือเปล่าคะ
ครับ ใช่ครับ
อ้าว
อ่าเจอแล้วเจอแล้ว
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ับ
คุณผู้ชมค่ะนี่คือคุณเอกวิทย์นวเศรษฐ์นะคะ
ครับ
ซึ่งเป็นเลขานุการกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเกาะลัดอีแทนค่ะ
ตรงนี้มันเป็นเกาะเหรอคุณเอก
ใช่ครับ
อ๋อมันเป็นเกาะยังไงน้ำน้ำล้อมรอบ
ใช่ครับลักษณะมันเหมือนเป็นกระเพาะหมู
อืม
อ่า แล้วก็มีคลองลัดตัดผ่าน
อืม ค่ะ
อ่า
พื้นที่ประมาณ หกพัน ไร่นะฮะ
แล้วทำไมเรียกลัดอีแท่น
อ่า คือมันมีคลองลัดจากตัวกระเพาะหมูเนี่ยนะครับ
ครับ
คลองลัดตัวนี้สองกิโลเมตรเนี่ยเขาชื่อว่าคลองลัดอีแท่น
อื
มันก็เลยทำให้พื้นที่เนี่ยแยกเป็นแผ่นดินกับน้
ม
แล้วตรงนี้เป็นชุมชนท่องเที่ยวได้ยังไงคะ
ำใช่ครับ ก็คือต้องบอกว่าหลังจากปี ห้าสี่ นะครับ ทุกอย่างมัน
น้ำท่วม
น้ำท่วม ก็คือชุมชนเองกับหน่วยงานภาครัฐท้องถิ่นนะฮะ
ครับ
ค่ะ
เราเราฟื้นเกษตรกรรมขึ้นมา
อืม
เอาการท่องเที่ยวเข้ามาบวก
ค่ะ
ก็เลยรวมตัวกันเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเกาะลัดอีแท่น
อืม เกษตรกรรมด่วนมากแล้วเป็นอะไร
ส้มโอเลยครับ ส้มโอคือพระเอกที่
ส้มโออ๋อสัม
อ
นี่เลยครับใช่ครับ
พรานนะ
ืม
ใช่ครับที่เราได้ยินชื่อว่าส้มโอนครชัยศรี
ครับ
ค่ะ
ที่นี่เนี่ยเป็นที่ใหญ่ที่สุดที่
ผม แหล่งผลิต
แหล่งผลิตเลยฮะและเป็นสินค้า
อืม
อ๋อ
จี ไอ ด้วยนะครับ ส้มโอเนี่ยจะจะบ่งบอกทางภูมิศาสตร์
อืม
เช่นส้มโอนครชัยศรีที่เนี่ยเป็นสินค้า จี ไอ ถ้าเอาไปปลูกที่อื่น
อืม
รสชาติจะไม่เหมือน
ผิดกัน
อ๋อ
ด้วยดินด้วยน้ำด้วยอากาศ
อื
ค่ะ
ไม่เหมือนที่นี่
ม
เอาล่ะ แล้วถ้าเราสองคนเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยมาที่ชุมชนลัดอีแท่นเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
จะได้ไปเที่ยวที่ไหนบ้างคะ
อ่าก็คือว่าที่เนี่ยเราจะมีวัดทรงขนองนะครับ
อ่าที่เราไหว้พระอยู่
ที่นี่แหละครับวัดทรง
อ่า
ครับ
ขนอง
ค่ะ
ผม
นะครับ แล้วเราก็จะมีนาข้าวอินทรีย์นะครับในละแวกนี้ไร่แสนรัก
อื
ค่ะ
อ่าแล้วก็มีพิพิธภัณฑ์วิถีชีวิตชุมชนคลองผีเสื้อ
ม
อ๋
ครับ
อืม
อ
มีบ้านสวนบางเตยโฮมสเตย์
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
มีมาดิคาเฟ่ซึ่งเป็นด้านอนุรักษ์พืชธรรมชาติ หลังจากที่เราไหว้พระเนี่ยนะฮะออกมาก็จะมีพวกสินค้าชุมชนเนี่ย
ค่ะ
วางขายค่อนข้างเยอะนะครับก็จะมีพวกชมพู่นะฮะเปลือกส้มโอแช่อิ่มที่แปรรูปมาจากส้มโอ
อืม ค่ะ
คนที่มาไหว้พระก็จะมาซื้อของติดไม้ติดมือกลับบ้านกัน
ครับ ใช่ครับเดี๋ยวเราไปดูไร่แสนรักกันครับ
โอเคครับ
อ่า นี่คือไร่แสนรักนะคะค่ะ
อ่าใช่แล้ว ที่นี่เนี่ยเราจะมีนาบัวอินทรีย์นะครับแล้วก็อ้อยอินทรีย์
อ่า ที่นี่ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ไหมคะ
ใช่ครับที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านเกษตรอินทรีย์นะครับที่นี่ไร่แสนรักเนี่ยแกได้เกษตรอินทรีย์มีมาตรฐานระดับไอโฟม
ค่ะ
นะฮะก็คือสามารถส่งออกได้
อืม อืม
นะฮะนาบัวครับ
นาบัว
ที่นี่คือบัวที่ทานรากนะครับบัวหลวงครับ
เป็น บัวบัวพันธุ์บัวหลวง
บัวหลวง บัวหลวงแต่ทานรากนะช่วงที่มันออกดอกเยอะๆเนี่ยนะฮะคือเขาทุกเด็กๆก็จะ
อ่า
มาถ่ายรูป
เข้ามาเซลฟี่กันนะมาถ่ายูรูป
ออกมาถ่ายร ป อ่า
ที่เห็นเป็นทิวแถวเนี่ยคือเป็นอ้อย
ค่ะ
อ้อยอินทรีย์แล้วอ้อยเนี่ยแกเป็น buffer zone เนี่ยนะฮะกันไม่ให้พวก
ค่ะ
ฝุ่นละอองพวกสารเคมีจากข้างเคียงเนี่ยเข้ามา
อืม อ้อยพันธุ์อะไรทำไมมันใหญ่ใหญ่
อ้อยยักษ์
ค่ะ
อืม
คือน้ำอ้อยแกเนี่ยจะลักษณะเหมือนหวานทุ้มนุ่มจะไม่หวานแหลมเหมือนที่เราเจอกันตามตลาดทั่วไป
แสดงว่าอ้อยพันธุ์นี้มีที่นี่ที่เดียวตอนนี้
ตอนนี้มีที่นี่ที่เดียวครับแล้วแกก็ปลูกเป็นระบบอินทรีย์
อันนี้ก็เป็นผลผลิตของไร่แสนรัก
ใช่ค่ะ หลังจากที่เราไปเห็นต้นอ้อยยักษ์มาแล้ว
ส้มโอนี่คือขึ้นชื่อของที่นี่ทำเป็นสีแดง
อันนี้อันนี้เป็นทับทิมสยามสามพรานค่ะ
อ่า
ทับทิมสยาม
อ๋อสีทับทิมไงสี
สี
สามพราน
ทับทิม
ทับทิม
อืม
แล้วนี่ก็คือ
อันนี้อันนี้
ขาวน้ำผึ้งของเกาะลัดอีแท่นอ่
ขาวน้ำผึ้ง
ค่ะอ่าค่ะ
า
จุดเด่นของเนี่ยสีทับทิมเนี่ยเป็นยังไงรสชาติมันจะเหมือนกัน
ทับทิมสยาม
เอ่อรสทับทิมสยามเนี่ยเนื้อเขากุ้งเขาจะละเอียดนะคะ
นี้ไหม สีสวย
สีสวยสีสวย
อืม
แล้วเนื้อมันละเอียดนะเนื้อละเอียด
อืม
ครับ
กุ้งจะละเอียด
อืม
หวานหวานสู้ปากพนังได้ไหม
อืม
หวานหวานหวาน
แต่ถ้าเป็น จี ไอ ของเราคือขาวน้ำผึ้ง
ก็จะเป็นไข่น้ำผึ้งที่นี่
อ่า
คนละรส
รสชาติคนละรสค่ะ จะหวานกว่า นิ่มจะมีแทรกเปรี้ยวนิดหน่อย
อืม อมเปรี้ยวนิด
เอออันนี้จะอมเปรี้ยวนิดๆอันนั้นจะหวานสนิทอันนี้ก็คือเมี่ยงดอกบัวที่ดอกบัวที่เราเมื่อกี้เราเห็นกันใช้
ใช่ครับ
ๆ
ดอกบัว
อ่าใช้กลีบบัว
อืม
อ่า
หลวง ครับ
เมี่ยงคำนี้มันอร่อยที่ไหนที่ตรงไหน
น้ำจิ้ม
อร่อยที่
น้ำจิ้มเหรอ
เครื่อง
ที่น้ำจิ้มค่ะ
ครับ
เครื่องต้องสดด้วยนะคะเครื่องแล้วต้องสดใหม่
อืม
อันนี้ไม่ชิมไม่ได้
<laughs>
เจ้าของไร่ที่นี่เขาบอกว่า ลำหนึ่งนะ
ครับ
ได้น้ำเยอะมาก
ได้เยอะมากเลยใช่ไหมฮะอืม
อืม
มันไม่เหมือนน้ำอ้อยที่เราเคยกินมันจะหวานปี๊ด
อืม
ครับอันนี้จะหวานแบบ
อันนี้คือหวานกำลังดีกลมกล่อม
จะ
หวานนิ่มนวล
อ
นิ่มื
ม
หวานธรรมชาติ
ๆครับ
อร่อย
<laughs> อ่ะแสดงว่าอร่อยจริงมีเติม
มีเติมมีเติมกินแล้วชื่นใจ
เดี๋ยวจาก ไล่แสนรักแล้วจะพาเราสองคนไปที่ไหนต่อคะ
ไปพิพิธภัณฑ์ครับ พิพิธภัณฑ์วิถีชีวิตชุมชนคลองผีเสื้อ
อืม
ที่นั่นเนี่ยจะบอกว่าที่ผมบอกว่าอ้อยเนี่ยเป็นตัวเล่าเรื่องราวของความเป็นชุมชนได้อย่างดีเพราะว่าที่พิพิธภัณฑ์เนี่ยจะมีหม้อตาล
อืม
หม้อตาลที่ใส่น้ำอ้อยและน้ำอ้อยเนี่ยในอดีตเมื่อเกือบเกือบร้อยปีที่แล้วเนี่ย
อืม ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณเอกก็พาเราสองคนเข้ามาในส่วนของพิพิธภัณฑ์
ครับ จ้ะ
อ่า
พิพิธภัณฑ์วิถีชีวิตชุมชนคลองผีเสื้อครับก็บอกว่าลุงพนมศรีสนิทเนี่ยนะครับแกเป็นเจ้าของพิพิธภัณฑ์นะครับ
อืม
คือแกเป็นคนที่เก็บเล่าเรื่องราวเก็บของเก่าโบราณโบราณตั้งแต่สมัยแกยังหนุ่มๆเครื่องมือเครื่องใช้ไม้สอยของชุมชนเกษตรอย่างกอรัดอีแท่นเนี่ยครับพระหวดอะไรอย่างเงี้ยครับเครื่องดักปลา
อืม
ด้านนี้เลยครับอ่าแล้วบอกว่าเป็นตำรายาของคุณหมอสวนโพแดงด้านนี้คุณหมอสวนโพแดงเนี่ยถ้ามีชีวิตอยู่ก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ
ค่ะ
อืม
คือหมอสวนเนี่ยเป็นหมอยาโบราณของชุมชนละแวกบ้านเรา
อืม ค่ะ
หมอสวนเนี่ยเอาหญ้าชนิดหนึ่งมาปลูกริมคลองนะครับและหญ้าชนิดนั้นเนี่ยมันก็นำมาซึ่งผีเสื้อแบบเยอะแยะเลยนะฮะ
อืม
ซึ่งชุมชนนี้เลยถูกเรียกว่าชุมชนคลองผีเสื้อ
อื
อ่าอยู่ใน
อืม
ม
เกาะลัดอีแท่นนะฮะ
ค่ะค่ะ
แล้วคุณหมอสวนเนี่ยก็จะเอาหญ้าตัวนี้มาทำเป็นยาสมุนไพรแล้วคนก็จะรักษาคนในบริเวณแถวนี้นะครับ
อ๋อ อืม
อืม
เมื่อกี้ที่บอกว่าหม้อตาลเนี่ยที่บอกว่าเป็นตัวเล่าเรื่องราวของความเป็นชุมชนได้เป็นอย่างดี
ค่ะ
อืม
คืออันนี้นะฮะ
อืม
อ๋อ
คือในอดีตเนี่ยที่บอกว่าเราเนี่ย ปลูกอ้อย
ค่ะ
ได้แล้วเราทำอุตสาหกรรมอ้อยเลยนะ
อืม
ถึงขั้นเรามีโรงหีบอ้อยก็คือเหมือนเป็นโรงคั้นน้ำมาง่ายๆ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยถูกงมได้จากก้นแม่น้ำท่าจีน
อ
อืมแล้วทำไมหม้อตาลเขาเอาน้ำตาลใส่ลงไปข้างในหรือยัง
ืม
ใช่ครับก็คือมีการค้าขายน้ำตาลกัน
ไง
อ
อ๋อ
อ่ามีการค้าขายน้ำตาลใส่เรือใส่แล้วอาจจะล่มอาจจะแตกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ืม แสดงให้เห็นถึงเอ่อสมัยก่อนเขาคือขายอันนี้มาตั้งแต่เริ่มแรกเริ่มกี่ปีมาแล้วไม่รู้นะ
ใช่ครับ ร้อยปีได้ครับนะฮะ
อ๋อ
กระเบื้องดินเผาของวัดไร่ขิง
อืม
อ๋อ
คือต้องบอกว่าในอดีตเนี่ยมีการปลุกเสกพระในอุโบสถ
ค่ะ
แล้วก็พอรื้อกระเบื้องใช่ไหมก็มีนักเลงพระบางท่านเอาไปลองของ
อื
ไปยิง
ม
พอไม่เข้าปุ๊บ ล็อตนั้นล็อตนั้นดังมาก
อื
อ๋อ
มีการซื้อขายเป็นแผ่นนะฮะ
ม ว่ายิงไม่เข้า
ยิงไม่เข้าอ่า
อ๋อ โอ้โห วันนี้เรียกว่าได้ชมหลายที่เลย
ครับ
ใช่
เนาะอ่าไม่
ได้ความรู้เยอะแล้วก็ไม่ไกล
เยอะแยะมากมายใช
ครับ
มากมาย่แต่ละสถานที่ที่ท่องเที่ยวเนี่ยแต่ละจุดแต่ละจุดสามารถจะมาได้สบาย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ค่ะคิดว่าเสาร์อาทิตย์นี้นะคะคุณผู้ชมไม่รู้จะไปไหนนะคะ แวะมานครปฐมใก่ล้ๆตรงนี้เองนะคะ
ๆใช
ครับ
จะเดินทางมาที่เกาะลัดอีแท่นนี่เดินทางมายังไงคะ
อ่าฮะ จริงๆก็ทุกคนเนี่ยสามารถขับรถมาเองได้เลยนะครับแล้วก็มีแผนที่ให้แต่บางคนถ้าอยากได้อารมณ์แบบว่านั่งสบายๆหน่อยก็จอดรถวัดไร่ขิง
ค่ะ
ครับ
มีรถรางบริการ
แล้วถ้าเกิดจะมาพักที่นี่ควรจะพักที่ไหนดีวันนี้
ถ้าพักที่นี่เนี่ยอ๋อเดี๋ยวเราพาไปดูอีกที่หนึ่งเลยครับบ้านสวนบางเตยโฮมสเตย์
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่พักกันนะครับ
ครับผมโอเคครับ
มาที่เกาะลัดอีแท่นนะคะ คุณเอกเขาบอกเราสองคนว่าต้องแวะมาที่บ้านสวนบางเตยโฮมสเตย์ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณน้ำมนต์นะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของที่นี่ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดี
ับ
ะ
ค่ะ
บ้านสวนบางเตย
อืม
ค่ะ
บางเตยคืออะไร
บางเตยเป็นตำบลที่นี่ค่ะตำบลบางเตย
อ๋อบางเตย
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่ถือว่าใหญ่มากพื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่
ตรงนี้หกไร่ค่ะ
เหรอ
อืมอืม
ค่ะ
มีน้ำเต็มไปหมดเลย
มีน้ำเต็มไปหมดเลยล้อมรอบค่ะ
เหมือนกับแยกแยกคลองมาจากแม่น้ำใหญ่แม่น้ำใหญ่ข้างหน้าแม่น้ำอะไร
ใช่ ค่ะ แม่น้ำท่าจีนค่ะแม่น้ำท่าจีน
ท่าจีนใช่ไหมฮะ
อืมอืมแล้วจุดเริ่มต้นมาทำบ้านสวนบางเตยนี่เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ค่ะ เอ่อเกิดจากว่าเราอ่ะมีธุรกิจเรามีเรือท่องเที่ยวค่ะค่ะ
อ
อืม
เรือของเราเนี่ยจะอยู่ที่ฝั่งตลาดน้ำดอนหวาย
ืม ตรงกันข้าม
ค่ะ
อ๋อ
ใช่
เลย
ค่ะค่ะ
ค่ะตอนนี้ลูกค้ามาปุ๊บเราเขาอยากจะแบบมานอนพักเพื่อที่จะใช้ชีวิตธรรมชาติค่ะ
อ่า ค่ะ
อืม
เราก็เลยเออเมื่อเราทำเรือท่องเที่ยวแล้วเนาะเราก็มีบ้านพักให้สำหรับนักท่องเที่ยวด้วย
อื
อ๋อคือใครมา
ม
ค่ะ
เดินตลาดอยากอยู่ที่นี่ก็ขับเรือข้ามเรือ
ข้ามเรือมา
ใช่ข้ามเรือมา
มา มานอนที่นี่
ใช่ค่ะค่ะ
แล้วก็มีจุดท่องเที่ยวคือนั่งเรือเที่ยวได้
นั่งเรือเที่ยวได้ค่ะ
อืม
อืม
ก็ล่องไปเที่ยวตลาดดอนหวายล่องไปไหว้พระตามริมแม่น้ำเรามีรถรางรอบเกาะค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ใช่
อ๋อ
ที่คุณเอกเขาแนะนำไงเ
ค่ะ
ใช่
ใช่
สียหนึ่งร้อยบาทแล้วก็แวะตามจุดต่างๆ
ใช่ค่ะใช่แวะตามจุดต่างๆค่ะของ
อ๋อแล้วที่พักแถวนี้มีเยอะไหมคะ
ที่พักแถวนี้มีนะคะยังมีมีอีกหลาย
อ่า
แต่ที่นี่ใหญ่ที่สุด
ที่ด้วยกัน อ่าก็พักสบายๆค่ะเราเราเอาเรือมาทำเป็นบ้านพัก
มีจุดเด่นเยอะแยะ
อ๋อเหรอ
ใช่เห็นแล้วมี
ใช่ค่ะเรา
โอ
เรือเป็นบ้านพักเรือใหญ่ด้
มีเรือเป็นบ้านพักค่ะ
้
วย
ค่ะแล้วเราก็มีบ้านพักที่อยู่ริมแม่น้ำมองเห็นบรรยากาศของแม่น้
ค่ะ
มีศาลาบ้านไทยใหญ่โตมากสำหรับจัดงานแต่งงาน
ำมี ใช่ค่ะ จัดงานแต่งงานใช่
อื
อื
ค่ะ
ม
ม
มีห้องพักทั้งหมดที่เนี่ยรวมแล้วกี่ห้องคะ
ค่ะห้องพักตรงนี้เรามีทั้งหมดบ้านพักมีสิบสี่หลัง
ค่ะ
สิบสี่หลังแยกเป็นห้องเล็กห้องใหญ่ค่ะขนาดไม่เท่ากันค่ะแต่ถ้าเข้าพักได้ก็ประมาณสี่สิบท่านค่ะ
อ่า แล้วเป็นเรือกี่กี่หลังคะ
เป็นเรือสามหลังในแต่ละหลังจะแบ่งเป็นสองห้องสองห้องแอร์สองห้องน้ำ
อ่า อ๋อ อ่าอ่า
ค่ะแล้วก็จะมีเป็นบ้านหลังเล็กๆสำหรับสองท่านสองท่านนี้ค่ะ
แล้วมาที่นี่มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรเลยให้ลูกค้าบ้างคะ
เอ่อเราจะมีอาหารเช้าเนาะ
อ่า
อ่าแล้วเราก็จะมีเรือเนี่ยแหละค่ะข้ามฟากให้ไปเดินเที่ยวตลาดดอนหวาย
อืม
อันนี้บริการให้ในสำหรับลูกค้าเข้าพัก
ฟรี
ฟรี
ฟรีใช่
อ่
<laughs>
ค่ะค่ะ
า แล้วก็ห้องพักอะไรก็มี
มีค่ะ
สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน
ค่ะแอร์โทรทัศน์น้ำอุ่นตู้เย็น
อ่า
พร้อม
พร้อมค่ะ
อ่าอยากเห็นห้องแล้วค่ะ
ไปไปดูห้องกันดีกว่า
ค่ะ ได้ค่ะ
อืมอันนี้เป็นห้องพักที่อยู่ในเรือใหญ่นะคะเนี่ย
ค่ะ
โอ้ยมีสองห้องอ่
จะมีสองห้องค่ะ
อ้าวแล้วใต้ถุนเรือเป็นอะไร
า
ก็เป็นอีกหนึ่งห้องเหมือนกัน
แสดงว่าบ้านนี้พักได้หลายคน
ได้หลายคนได้สิบท่านค่ะ
สิบท่านด้วยกันนะ
ค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ
อันนี้คิดราคาเป็นแบบเอ่อเหมาทั้งเรือหรือว่าแบบคือเช่าเป็นห้องห้องได้ค่ะ
ลำนี้เป็นทั้งลำค่ะ
ค่ะ
ค่ะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย
อุ้ย
ค่ะ
ถูกเนาะ
ถูกจังเลยอ่ะ
สามพันห้าร้อย
อยู่ได้สิบคนหัวละสามร้อยกว่าบาท
สามพันห้า อยู่ได้สิบคนรวมอาหารเช้าเรือฟรีไปดอนหวายอีกโอ้
ค่ะ เช้าเรือข้ามฟาก
โอ
โห
ค่ะ
้
ค่ะ
มีแอร์ด้วยที่สำคัญ
ค่ะ เราอยากให้มาค่ะมาให้เที่ยวกัน
อื
อ๋อดี
ค่ะ
ม
ดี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 
ค่ะ ค่ะ
มีดาดฟ้าด้วยเห็นอยู่
ค่ะสามารถขึ้นดาดฟ้าได้ค่ะอันนี้เป็นเรือกระแชงเป็นเรือข้าวสมัยก่อนนะคะ
เนี่ยเห
โอ้ย
ค่ะใช่ค่ะสมัยก่อนเราเป็นบรรทุกข้าวสารข้าวเปลือกค่ะ
รอคะอ๋อ
มีอยู่กี่ลำ
เอ่อบ้านพักที่เป็นเรือสามลำค่ะ
สามลำ
สามลำ
แต่ลำนี้เป็นลำที่ใหญ่สุด
หนึ่งสองสาม
อืม
ใช่ค่ะ
มีเรือเล็กด้วยถือว่าลำนี้เด่นที่สุด
อืม
ค่ะใช่ค่ะ
ในโซนนี้เขาเรียกว่าบ้านสไตล์ไหนคะ
เป็นบ้านริมน้ำค่ะ
อ่า
ค่ะเป็นบ้านน็อกดาวน์ค่ะ
มีกี่หลังบ้านริมน้ำโอเค
เอ่อมีห้าหลังหกห้อง ค่ะ
อืม
อ๋อนี่เป็นบ้านริมน้ำนะคะโอ้โห
เชิญค่ะ ค่ะ
ดูน่าอยู่จัง อันนี้นอนได้สองคน
ค่ะ นอนได้สองท่านค่ะ
อ่า แล้วข้างบนเป็นอะไรคะ
ข้างบนก็จะเป็นที่นอนเสริมเหมือนกันค่ะนอนได้ถึงสองคนเลยเหมือนกันค่ะ
อ๋อก็เป็นสี่บ้านนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อ
มากสุดก็สี่นะคะ
ค่ะค่ะ
ห้องนี้เท่าไหร่
ห้องนี้พันสองค่ะ
โอ้ถูกจังเลย
โอ้ยถูกอ่ะข้างหลังเขาโอ้โหเป็นคลองเลยอ่ะ
ค่ะ
อยู่กับธรรมชาติจริงๆ
อืมที่นี่ธรรมชาติจริง
อืม
ยิ่งโดยเฉพาะช่วงนี้นะคะตุลาพฤศจิกาธันวาเป็นช่วงหน้าน้ำค่ะ
ๆค่ะ
เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ก็จะเป็น
ลอย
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 กระทง
กระทงอ่านะล
กระทงค่ะ
<laughs>
อยหลังบ้านเราได้เลยอันเนี้ย
ได้เลยค่ะ
ชอบบรรยากาศที่นี่
ใช่ค่ะ
ทั้งห้องพักทั้งบรรยากาศมันร่มรื่น
อืม ค่ะคิดว่าคุณผู้ชมชมรายการเราเราต้องอยากแวะมาพักที่นี่อย่างแน่นอนนะคะถ้าอยากจะมาที่นี่เดินทางมายังไงคะ
มีสองวิธีนะคะถ้าเรามีรถส่วนตัวก็สามารถขับรถเข้ามาได้เลยค่ะ
ค่ะ
นะคะจากเส้น ทางกรุงเทพเข้าถนนบรมราชชนนีค่ะนะคะตามป้ายวัดทรงขนองนะคะนะคะแล้วก็จะมาถึงบ้านสวนบางเตยได้เลยค่ะ
อืม ค่ะ อ่
ครับ
นะคะแต่ถ้าเรานั่งรถมาแบบชิลๆเนาะมันจะมีรถประจำทางเลยนะคะเขาเรียกว่ารถปอนะคะ
า ค่ะ
เออ
จากกรุงเทพเหมือนกันนะคะมาถึงตลาดดอนหวายแล้วเรียกเรือ
อ่า ค่ะ
อ๋อ
เราเลย
อ๋
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปรับค่ะ
โอ้ง่ายง่ายมากอืม
อดีจังเลยแล้วช่องการติดต่อด้านอื่น Facebook
ค่ะก็เข้าในเว็บไซต์เรือศรีสวัสดิ์ย้อนยุค ดอท คอม ได้เลยนะคะค่ะ
ค่ะ
Facebook ก็บ้านสวนบางเตยโฮมสเตย์ค่ะ
อื
อ่าไม่
ค่ะ
ม
ยากนะคะแล้ววันนี้อ่ะ
ค่ะหรือเบอร์โทรศัพท์ก็มีนะคะติดต่อโดยตรงเลยนะคะ
ค่ะ
ที่ดิฉันค่ะนฤมลนิ่มอนงนะคะศูนย์
ค่ะ
แปด หนึ่ง หก ห้า เก้า ห้า แปด ศูนย์ ห้า ค่ะ
ครับ
โอเค
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณนฤมลก็ใจดีด้วยมอบ gift voucher ให้เราจำนวน
ค่ะห้าท่านค่ะนะคะห้ารางวัลนะคะด้วยกันนะคะ
ห้ารางวัลด้วยกัน ห้ารางวัลด้วยกันนะครับหลังจากจบรายการก็โทรมาที่เบอร์นี้กันแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เอาละครับคราวนี้ก็มาถึงรับประทานอาหารกันแล้วท้องจะต้องไม่ว่างจะต้องอิ่มแล้วก็คงอร่อยแน่ๆเพราะว่าคุณเอกเนี่ยพามาที่ร้านของตัวเองเลย
ใช่ ค่ะ ใช่
การันตีความอร่อยให้แต่อาหารชุดนี้เป็นอาหารประเภท
ครับ อ่าฮะ
มังสวิรัติอืม
มังสวิรัติและช่วงนี้ก็ใกล้ช่วงที่ทุกคนจะมารับประทานเจกันแล้ว
ใช่ค่ะเราอยู่ที่ร้าน
ครับ มาดินารัตอีแทนครับ
มาดินะ
มาดิอ่า
รัฐอีทางเหมือนมาสิ
มาดีมาดีณรัฐอีแท่น
<laughs>
อย่างนั้นเลย
โอ้
อ่
อย่างนั้นเลย
โหชื่อซะ
าคือที่เราสงสัยว่าทำไมถึงเป็นอาหารประเภท
ครับ
เออ
vegetarian เนอะคือปกติอยู่ตามชุมชนเงี้ยเขาก็ต้องเป็นอาหารท้องถิ่น
อ๋อ ครับ
แล้วบ้านนอกอย่างนี้
อ่า
เออแล้วจะขาย
เออ
อ่าอ่าอ่า
ได้เหรอใช่ไหม
ใช
ครับต้องบอกว่าที่เราทำเป็น
อืม
vegetarian เนี่ยต้องบอกว่าหลังโควิดเนี่ยนะฮะเราก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ดูแลสุขภาพมากขึ้น
อืม
แล้วเราก็เชื่อว่าโปรตีนจากพืชเนี่ยฮะดีกว่าเนื้อสัตว์เพราะมี
อื ม
toxic แล้วก็เราก็ตั้งใจว่าอยากทำบุญครั้งใหญ่ก็ไม่อยากฆ่าชีวิตสัตว์ละ
อื
อ๋อเหรอ
อ่าก็คือหลังโควิดนะฮะ
ม
อ๋อ
อ่าก็เปลี่ยน change ใหม่หมดเลย
แสดงว่าที่นี่แต่ก่อนเนี่ยร้านเนี้ยไม่ได้ขายอาหาร
ครับ
vegetarian ถูกไหมขายอาหารทั่วไปปกติแต่พอหลังจากเกิดโควิดขึ้นมาก็เปลี่ยนโมเดลของร้านไปหมดเลย
ครับใช่ทั่วไป ครับ อ่าเปลี่ยนโมเดลเลย
แล้วแล้วผลตอบรับคือคนจะงงไหมคนที่เคยมาทาน
ใช่ คือตอนแรกเนี่ยบอกเออฐานแฟนคลับเดิมนะฮะเข้ามาเอ๊ะเป็นมังสวิรัติแล้วเหรอพี่อ่ะลองกินเออแปดสิบเปอร์เซ็นต์ลองกินอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
อืม
เอ๊ะมังสวิรัติแล้วผม say no แล้วกันอ่าผมออกแล้ว
อ่า
อืม
แต่ว่าพอหลังๆเนี่ยพอเริ่มได้รับการกระแสตอบรับพอเพราะเราต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกน้องเราก่อน
อืม
ใช่ใช่ใช่
ลูกน้องต้องมีความเชื่อมั่นก่อนว่ามังสวิรัติเนี่ยมันต้องลืมภาพมังสวิรัติเดิมๆทิ้งไปเลย
อื
โยนทิ้งไปเลยนะฮะคือ
อืม
มอืม
เราต้องมาเจอแบบว่าหน้าตามันต้องแบบโอเคด้วย
อืม
รสชาติมันต้องโอเคด้วย
อืม
อ่า
อืม
แต่ดูจากอาหารตรงหน้าปีคือมันดู
ดูไม่รู้ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้
ดูไม่รู้จริงๆแล้วก็ดูแบบหน้าตาดี <laughs> ดูดีมากเล่ยอะน่ารับประทานมาก
ใช โอเคมีอะไรน่าทานบ้าง
ครับอ่าเริ่มจากอันนี้นะครับเป็นข้าวข้าวผัดแกงป่า
ๆอ่า
ข้าวผัดแกงป่า
ใช่ครับ
อืม
เอาแกงป่ามาคลุกกับข้าว
ข้าวผัดแกง ใช่ครับพวกเครื่องแกงเนี่ยกะปินะเราหมักเอง
ค่ะ
หมักจากถั่วเหลือง
อืม
ตรงเนี้ยที่มันเป็นเนื้อสัตว์เนี่ยมันคืออะไรคะ
อันนี้เป็น meat transform คือเป็นเป็นมาจากถั่วเหลืองเช่นกัน
อ๋อแต่ทำเป็น
อืม
อ่าใช่ใช่ครับอันนี้เป็นวาเลนเซียสลัดเป็นส้มวาเลนเซียบวกกับสลัด
เนื้ออ่าอันเนี้ย อ๋อ
อ่าเป็นผักสลัดชุมชนนะครับแล้วก็รสชาติจะมีความเป็นขิง
อ๋
อ
อ่าน้ำสลัดืนะ
ม
อ
ครับจะหลายหลายรสชาติในหนึ่งคำ
อืม
ทำไมถึงใช้ส้ม
<laughs> ส้มวาเลนเซียใช่ไหมครับ
เออ
เพราะ
อืม
ทำไมไม่ใช้แตงโม
ต้องบอก อ๋อต้องบอกว่าจริงๆเพราะส้มวาเลนเซียเนี่ยมันมีรสชาติของความหวานชัด
อื
หวาน
มันหวานชัด
ม
เข้ม
อ่าหวานชัดเพราะอย่างอันนู้นเนี่ยจะต้องมาโยงมาถึงอันนู้นด้วยนะจานชมพูอันนู้นด้วย
อืม อ่ะอ่ะชิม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 ก่อน อู้แต่เขาให้น้ำสลัดแบบเยอะมากนะ
<laughs> ครับ
น้ำสลัดทำเอง
ใช่ครับ
น้ำสลัดก็ทำเองถ้าแบบพวกเวแกนนี่เขาต้องทำทุกอย่างเป็นตัวเองเนาะแล้วคุณเอกเนี่ยทำอาหารเองด้วยไหมคะ
ใช่ครับ ครับ เอ่อเป็นลูกมือภรรยามากกว่า
ภรรยา
อ๋อภรรยาเป็นคนคุมทั้งหมด
ภรรยาก็จะคุมคุณภาพคุมคุมคุณภาพก็จะมีแม่ครัวอะไรคอยทำก็
อ่า
เขาจะรู้
จะเขาก็จะ มีสูตรไปให้อะไรเงี้ย
อืมแล้วความยากของอาหาร vegetarian นี่มันตรงไหน
ยากตรงที่ว่ามันมันไม่ใช่เนื้อสัตว์จริงเนี่ยแหละครับการทำเอาความหวานจากที่ไม่ใช่เนื้อสัตว์ออกมาเนี่ยมันต้องมีอีกอีกวิธีหนึ่ง
น้ำก็เข้มข้น
เหมือนไอ้นี่มันน้ำก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้
ครับ
มันไม่เหมือนอาหารเวจจี้เลยอะ
<laughs> ครับ
รสชาติถึงถึงรสนะคะ
ครับด้านนี้เป็นหมูกรอบคั่วพริกเกลือ
ต่อไป หืม
หมูกรอบ
หมูกรอบคั่วพริกเกลือเหมือนหมู
แต่เหมือนหมูนะหมูจริง
เหมือนเหมือนมัน
ครับ
ๆอืมแต่จริงๆคือ
หมู
คือถั่วเหลืองและแป้งสาลีอันนี้คนไทยทำเองนะไม่ได้นำเข้าจากต่างประเทศ
อืม ไหนชิมสิหมูกรอบคั่วพริกเกลือ
อืม อืมมันเหนียวเนาะ
อืม แต่รสชาติเขาได้อ่ะ
ครับ
คือเขามีความกลมกล่อมอืม
อืม
อือฮึ
กลมกล่อมเข้าไปในเนื้อของไอ้ตัวกากหมูเนี่ย
ครับ ก็อันนี้จะเป็นโครเก้
โคเก้
เต้าหู้ชีส
เลอ
คล้ายๆชีสบอลนะครับ
ข้างในเป็นเต้าหู้ผสมชีส
ใช่ครับ
อืมนี่เขาก็เข้าใจหาเมนูนะ
อืม
รสชาติที่นี่แบบว่าไม่จืดเลยค่ะ
เราว่าเราว่ามันอยู่ที่รสชาติของอาหารด้วยนะ
อ่า
แล้วแต่ละรสชาติแต่ละเมนูนี้ก็รสชาติผิดเพี้ยนกันไป
อืมอืม ไม่เหมือนกันเลยไม่เหมือนกันเลย
ใช่
อืม
สักจาน
แกงป่าจะดูเชื้อแกงป่ากะปิ
เออข้าวข้าวผัดข้าวผัดแกงป่า
อืมก็มีกลิ่นกะปิอ่ะ
เหรอ <laughs> ไม่กะปิเลยเหรอ
อืม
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 ครับ
อืมแปลก
อื ม
ไม่กลิ่นกะปิ
เกิดจากถั่วเหลืองหมักนี่เอง
ครับ
อืม
อืมอืมแล้วเผ็ดด้วยนะแต่เมนูที่คุณเอกบอกว่าอยากให้เราสองคนลองเนี่ย
ครับ
อืม
มันคืออันนี้
ครับอ่า
มันคือ
พาสต้า pomelo pink sauce
อืม pink sauce อืม
pink <laughs> sauce คือด้วยความที่ที่ก่อนหน้าที่แท่นเนี่ยส้มโอเราคือพระเอกเนี่ย
ใช่
เราก็มีส้มโอเนี่ย on top pink sauce เนี่ยมันมาจากเฮลซ์บลูบอย
ฮะ
นี่ไง นี่ไง
น้ำน้ำหวาน
น้ำหวาน Hale's Blue Boy
เฮลซ์บลูบอยเนี่ยนะมาทำเป็นเมนูอย่างนี้
ครับ ครับอ่ามาทำเป็น
อืม
pink sauce ใส่ในพาสต้าแล้วส้มโอเนี่ยครับเรามา
อืม
on top ก่อนที่จะเอาส้มโอ on top เนี่ยเราไปดองกับเฮลซ์บลูบอยมะนาว
อ้าวเหรอ
อืมแล้วมันจะแบบรสชาติมันจะเข้ากันไหมคะ
คืออ่าลองดูฮะ
ของข้าวของหวานมันจะดูแบบผสมปนเปไปไหม
ใช่ครับ เพราะว่าพาสต้าเนี่ยมันมีความมันมีความ creamy แล้วก็ชีสเยอะ
อืม
ตัดกับส้มโอเนี่ยส้มโอมันจะกินแล้วสดชื่นมันจะเหมือนกิน main course แต่กินสลัดไปพร้อมกันคือต้องบอกว่า concept ของเราเนี่ยเราพยายามที่จะทำความ local ให้สู่ความเลอค่า
แล้วมันแปลกกว่าที่อื่นนะมันแปลกกว่าที่อื่น
อืม
ครับ
จะบอกว่ามันมีความ creamy ของของสปาเกตตี้
creamy ของชีอา
อืม
แต่มันจะมีความหอมของน้ำแดง
ครับ น้ำ
กลิ่น
Hale's Blue Boy กลิ่นมันขึ้นมาเลย
แดง ครับ
กลิ่นมันขึ้นมาเลยบอกนี่ Hale's Blue Boy แน่นอน
อ่า
เออไม่น่าเชื่อเลย
เพราะไม่มีใครมีเอกลักษณ์แบบนี้เลย
เออไม่น่าเชื่อจริงๆ
อืมอืม
ครับ
อืมอร่อยมากค่ะ
อร่อย
แล้วนอกจากอาหารของคาวของหวานแล้วก็ยังมีน้ำดื่มที่ขึ้นชื่อของที่นี่ด้วยเครื่องดื่ม
ครับ อ่า อันนี้เป็นอเมริกาโน่ และน้ำอ้อยอินทรีย์
อเมริกาโน่ อ่ะใส่น้ำอ้อยเข้าไปหน่อยอืม
อเมริกาโน่น้ำอ้อย
แต่ทำไมสีเป็นอย่างนี้เพราะเราไปทานที่นู่นสีเขาเป็นสี
อ๋ออันนี้เนี่ยจะเป็นอ้อยแดงเป็นพันธุ์อ้อยแดงใช่ครับอันนั้นจะเป็นพันธุ์อ้อยยักษ์
อ๋อเป็นอ้อยอีกพันหนึ่ง อ
อื
อ่า
ื
มอืมอืมก็หอมนะ
ม แล้วนี่คือ
อันนั้นเป็นเอสเปรสโซ่มะพร้าวปั่น
อืม
ลองมาก็คือมะพร้าวเนี่ยนะครับมะพร้าวน้ำหอมสามพราน
อืม
อื
เพราะว่าเราก็
อืม
ม
พยายามที่จะเอาจุดเด่นเอาความ local นะครับมา retwist นิดนึงให้มันดูเลอค่า
มื้อนี้อร่อยจริงๆถ้าจะมาที่ร้านมาดีแอด
ใช่ ค่ะ
ครับ
อีแท่นเนี่ยมายังไง
รัดรัดรัดอีแท้
มาดีนรัตอีแทนนะครับสองกิโลเมตรจากวัดไร่ขิงไม่ไกลเลยนะครับ
อืม ค่ะ
สามารถขับมาได้หรือว่าใน Facebook Fanpage ก็คือว่ามาดินรัตอีแท่น M A D I ณรัตอีแท่นเป็นภาษาไทยนะครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณเอกมากๆนะคะที่พาเราเที่ยวที่เกาะลัดอีแท่น
ครับ ครับ
ใช่มีความสุขมาก
ซึ่งก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบชุมชนเกษตรนะ
ครับ
ให้ทุกคนได้รู้จักกันทางรายการนะคะก็มีผลิตภัณฑ์ Hale's Blue Boy หวานชื่นรื่นรมมอบให้ด้วยค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณเอก
ขอบคุณคร
ขอบคุณมาก
มากคร
ับขอบคุณค
ค่ะ
ับ
รับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาสำหรับเราสองคนแล้วล่ะครับ
พบกันใหม่นะคะเสาร์หน้า แปดโมงครึ่งทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ